หนุ่มๆ เคยได้ยินไหมครับ ที่ได้ยินคำว่าไม่เป็นไรจากปากแฟนสาว แต่ในใจก็แอบหวั่นๆว่าเอ๊ะ มันไม่เป็นไรจริงหรือเปล่าวะเนี่ย หรือแล้วแต่เธอที่ฟังดูง่ายๆ แต่ทำไมเราถึงรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในทุ่งระเบิด บางครั้งคำว่าไม่เป็นไร อาจจะเป็นการขอให้คุณรีบง้อ ไม่ใช่ให้คุณเดินหนี และทุกประโยคที่คุณฟังดูธรรมดาธรรมดานั่นแหละครับ คือรหัสลับที่ผู้หญิงส่งมาให้คุณถอด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เราจะมาเปิดโปง9คำโกหกของผู้หญิง ที่จริงๆแล้ว เธอแค่อยากให้คุณเข้าใจ ไม่ใช่เข้าใจผิด เตรียมตัวฮาเตรียมตัวอึ้ง และเตรียมตัวเป็นผู้ชายที่ ฉลาดขึ้นกว่าเดิมในทุกความสัมพันธ์ ทุกคนบอกว่าผู้หญิงซับซ้อน แต่จริงๆแล้วเราแค่พูดอะไรตรงๆ ไม่ได้ทุกเรื่อง บางทีก็เพราะรัก บางทีก็เพราะอยากให้คุณคิดเองบ้าง ข้อที่ 1
หนูไม่เป็นไร
แปลว่าหนูโกรธมาก แค่รอว่าเธอจะใส่ใจไหม นี่คือ top list ของคำโกหกที่ผู้หญิงใช้บ่อยที่สุด และเป็นกับดักที่ผู้ชายตกมานักต่อนัก ฟังดูง่ายๆ สบายๆ หนูไม่เป็นไร แต่รู้ไหมครับว่าภายใต้คำพูดเย็นชา คือนรกที่พร้อมจะปะทุจำไว้เลยนะครับหนุ่มๆ ถ้าเธอพูดว่าหนูไม่เป็นไร นั่นแปลว่า ฉันโกรธมาก เธอไม่ได้อยากให้คุณปล่อยผ่านไปเฉยๆ แต่เธอกำลังใช้คำนี้เป็นบททดสอบว่า คุณจะใส่ใจเธอมากพอไหม เธออยากให้คุณสังเกตเห็นความผิดปกติ เธออยากให้คุณเข้ามาถามย้ำ เธออยากให้คุณง้อ ถ้าคุณตอบกลับไปว่าโอเค ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร แล้วเดินหนีไปแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย เพราะคุณกำลังเจอพายุลูกใหญ่แน่นอน เคล็ดลับเอาตัวรอด เวลาได้ยินคำนี้ให้ตั้งสติ หายใจลึกๆ แล้วเดินเข้าไปกอดเธอ ถามว่าแน่ใจนะว่าไม่เป็นไร ดูเธอแปลกไปนะ หรืออะไรก็ได้ที่แสดงว่าคุณใส่ใจจริงๆ คุณอาจจะรอด แต่ถ้าเดินหนีไปบอกเลยว่าศพไม่สวยแน่ ข้อที่ 2 แปลว่าเลือกให้ดีนะ
แล้วแต่เธอ
เพราะถ้าเลือกผิดมีงอน มาต่อกันที่ประโยคคลาสสิกที่ฟังแล้วดูเป็นผู้หญิงใจดี ไม่เรื่องมาก แต่จริงๆแล้วนี่คือกับดักซ่อนเร้นที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ แล้วแต่เธอ ไม่ได้แปลว่าอะไรก็ได้ แต่แปลว่าฉันมีคำตอบในใจแล้ว แค่รอดูว่าเธอจะเลือกถูกไหม เมื่อไหร่ที่เธอพูดคำนี้จงรู้ไว้เลยว่า นี่คือการโยนเผือกร้อนมาให้คุณเลือก เธอไม่ได้ต้องการให้คุณเลือกอะไรก็ได้ตามใจคุณ แต่เธออยากให้คุณเลือกในสิ่งที่เธอต้องการโดยที่คุณไม่รู้ตัว ถ้าคุณเผลอไปเลือกในสิ่งที่ขัดใจเธอขึ้นมาแล้วก็ เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลย เพราะอาการงอนแบบไม่มีเหตุผลจะตามมาติดติดโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าทำอะไรผิด เคล็ดลับเอาตัวรอด ก่อนจะตัดสินใจอะไร ให้ลองสังเกตท่าทีของเธอให้ดี หรือถ้าให้ชัวร์ลองโยนคำถามกลับไปเช่น เธออยากไปที่ไหนเป็นพิเศษไหม หรือเธอชอบอะไรมากกว่ากัน เพื่อดูปฏิกิริยา ถ้ายังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน ลองเสนอตัวเลือกที่คุณคิดว่าเธอชอบที่สุดดู ถ้าคุณโชคดี เคุณอาจจะรอดแต่ทำไมก็เตรียมง้อได้เลย ข้อที่ 3
หนูโอเค หนูเข้าใจ
แปลว่าเข้าใจแต่เสียใจ เธอจะทำอะไรให้มันดีขึ้นไหม มาถึงประโยคนี้ฟังดูเหมือนจะเป็นการให้อภัย แต่จริงๆแล้วมันคือสัญญาณเตือนภัยขั้นสูงสุด เมื่อเธอพูดว่าหนูโอเค หนูเข้าใจ นี่ไม่ใช่การกดปุ่มอนุญาต ให้คุณทำอะไรเดิมๆซ้ำๆอีกครั้งนะหนุ่มๆ แต่คือการกดปุ่มนับถอยหลังสู่หายนะต่างหาก เธอไม่ได้เข้าใจอย่างบริสุทธิ์ใจ แต่เธอเข้าใจในความรู้สึกเสียใจ เจ็บใจ ผิดหวังที่เกิดขึ้น คำว่าเข้าใจของเธอ มันมาพร้อมกับเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่เบ้อเริ่มที่ว่า แล้วหลังจากที่ฉันโอเคและเข้าใจแล้วเนี่ย เธอจะทำยังไงให้มันดีขึ้น เธอจะแก้ไขอะไรไหม เธอจะใส่ใจฉันให้มากกว่านี้หรือเปล่า ถ้าคุณชะล่าใจ คิดว่าเธอไฟเขียวให้ทำอะไรก็ได้ หรือคุณแค่พูดคำว่าขอโทษแล้วจบๆกันไป บอกเลยว่าคุณกำลังเดินเข้าสู่กับดักขนาดมหึมา เคล็ดลับการเอาตัวรอด เมื่อได้ยินคำนี้แล้วให้รีบสำรวจตัวเองทันทีว่าคุณทำอะไรผิดไป และหาทางแก้ไขหรือแสดงความรับผิดชอบอย่างจริงใจ อย่าปล่อยให้คำว่าโอเคของเธอ เป็นแค่คำพูดลอยๆ เพราะมันคือไฟกระพริบที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นไฟแดงก่ำพร้อมจะระเบิดคุณให้กระเด็นออกไปจากชีวิตเธอได้ทุกเมื่อทำอะไรสักอย่างก่อนที่จะสายเกินไป ข้อที่ 4 แปลว่าแต่หนูจับตาดูทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ของเธออยู่
หนูไม่ได้หึง
ประโยคนี้แหละครับคุณผู้ชายที่โคตรอันตราย เมื่อเธอพูดว่าหนูไม่ได้หึง ให้คุณตีความไว้เลยว่า นั่นคือสัญญาณเตือนภัยระดับ 5 เธออาจจะไม่โวยวายหรือติดตามคุณทุกฝีก้าว แต่เชื่อเถอะว่าสายตาของเธอจับจ้องคุณอยู่ทุกวินาที ทุกไลฟ์ทุกคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียของคุณ หนูไม่ได้หึง ไม่ได้หมายความว่าเธอไว้วางใจคุณ แต่มันหมายความว่าเธอกำลังเก็บข้อมูล เธอไม่ได้พูด ไม่ได้แสดงอาการ ไม่ได้แปลว่าเธอไม่รู้ เธอรู้หมด และรู้ว่าคุณไปกดไลค์รูปใครบ้าง ไปคอมเมนต์สาวคนไหน หรือไปส่องโปรไฟล์ของใครมาบ้าง เธอกำลังรอให้คุณพลาด และเมื่อถึงเวลานั้นบอกเลยว่าหายนะมาเยือน การปิดบัญชีโซเชียลของคุณ พร้อมหลักฐานคาตาอาจจะเกิดขึ้นได้ในพริบตา เคล็ดลับการเอาตัวรอด ไม่ต้องรอให้เธอจับได้คาหนังคาเขา จงซื่อสัตย์และโปร่งใสกับเธอตั้งแต่แรก พยายามไม่ทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงให้เธอเข้าใจผิด หรือถ้าจำเป็นต้องคุยกับใครจริงๆ ก็บอกเธอตรงๆ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ และการบอกว่าหนูไม่ได้หึงของเธอนั้นน่ะ คือระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังอยู่ในใจเธอ และคุณไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะระเบิดเมื่อไหร่ ข้อที่ 5
เอาที่เธอสบายใจ
แปลว่าหนูไม่สบายใจเลยนะ แต่ถ้าพูดตอนนี้ก็เท่านั้น มาถึงอีกหนึ่งประโยคสุดอันตราย ที่ฟังดูเหมือนจะให้อิสระ แต่จริงๆแล้วคือการโยนความรับผิดชอบทั้งหมดมาให้คุณ เมื่อเธอพูดว่าเอาที่สบายใจ นั่นไม่ได้แปลว่าเธอโอเคกับทุกการกระทำของคุณ แต่แปลว่าเธอรู้สึกไม่สบายใจมาก เพียงแต่เธอเลือกที่จะไม่พูดออกมาในตอนนี้ เพราะอาจจะรู้สึกว่าพูดไปก็เท่านั้น หรือคุณอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่เธอต้องการจริงๆคำว่าเอาที่เธอสบายใจไม่ได้เป็นไฟเขียวให้คุณทำอะไรตามใจชอบ แต่เป็นสัญญาณอันตรายว่าเธออยู่ในโหมดผิดหวังแต่เก็บอารมณ์ เธอไม่ได้เงียบเพราะยอมรับ แต่เธอเงียบเพราะกำลังประมวลผลความรู้สึก และรอเวลาที่เหมาะสมที่จะระเบิดมันออกมา อย่าเห็นว่าเธอเงียบ แล้วแปลว่าคุณรอดแล้วนะพ่อคุณ เพราะจริงๆแล้วเธออาจกำลังเก็บรายละเอียดทุกการกระทำของคุณไว้ในใจ และรอเวลาที่จะนำมันออกมาพูด ในวันที่คุณไม่ทันตั้งตัว เคล็ดลับเอาตัวรอด เมื่อได้ยินคำนี้ให้หยุดคิดสักนิดว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำนั้นน่ะจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของเธออย่างไร ถามตัวเองว่าเธอกำลังไม่สบายใจกับอะไรอยู่หรือเปล่า และลองพยายามสื่อสารกับเธอให้มากขึ้น และหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายสบายใจจริงๆ เพราะถ้าปล่อยให้เธอเก็บความรู้สึกไม่สบายใจเอาไว้นานๆ รับรองว่าความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาแน่นอน ข้อที่ 6
อืม ผู้หญิงคนนั้นน่ารักดีเนอะ
แปลว่าลองตอบให้ถูก หนูกำลังทดสอบอยู่ นี่คือกับดักมรณะที่คุณผู้ชายต้องระวังให้ดี เมื่อเธอเอ่ยปากชมผู้หญิงคนอื่นขึ้นมาว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ารักดีเนอะ จงอย่าเพิ่งดีใจคิดว่าเธอเปิดใจหรือใจกว้าง เพราะนี่คือข้อสอบวัดใจที่เธอตั้งขึ้นมา แบบไม่ทันให้คุณได้เตรียมตัว เธอไม่ได้อยากได้ยินคำตอบว่าใช่น่ารักดี หรือก็สวยดีนะ เพราะนั่นคือการเหยียบระเบิดลูกใหญ่เข้าอย่างจังคำถามเนี่ยไม่มีคำตอบที่ปลอดภัย มีแต่พังกับพังน้อย ถ้าคุณตอบช้า เธอจะสงสัยว่าทำไมต้องคิดนาน มีอะไรในใจหรือเปล่า แต่ถ้าคุณตอบเร็วเกินไป เธอจะคิดว่าโอ้โห ตอบเร็วจัง เตรียมคำตอบไว้แล้วเหรอ แล้วถ้าคุณตอบแบบไม่คิด นั่นคือคุณกำลังฆ่าตัวตายสองรอบติด เคล็ดลับการเอาตัวรอด เมื่อเจอคำถามเนี่ยให้ตั้งสติ ตอบแบบมีสติสัมปชัญญะ คำตอบที่ดีที่สุดคือการเบี่ยงประเด็นกลับมาที่คุณค่าของเธอ หรือแสดงออกว่าคุณสนใจเธอเพียงคนเดียว เช่นก็ดูดีนะ แต่หนูอะนะ น่ารักกว่าเยอะเลย หรือหนูพูดอะไรแปลกๆแล้วนะ ในสายตาพี่อะมีหนูคนเดียว หรืออาจจะแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน แต่ต้องแนบเนียนด้วยนะ เพราะจำไว้เลยว่านี่คือกับดักที่ออกแบบมาเพื่อทดสอบความซื่อสัตย์และความมั่นคงในความสัมพันธ์ของคุณ ข้อที่ 7
เมื่อไหร่จะเลิกติดเกม ติดเพื่อน ติดงาน
แปลว่าเมื่อไหร่จะให้ความสำคัญกับหนูบ้าง ประโยคนี้ฟังดูเหมือนบ่นแต่จริงๆแล้วมันคือเสียงเรียกร้องความสนใจที่ดังที่สุด เธอไม่ได้อยากให้คุณเลิกทำในสิ่งที่รักอย่างจริงจัง แต่เธอรู้สึกว่าคุณกำลังจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆในชีวิตที่ผิดทางไปหมด เธอเห็นว่าเกม เพื่อน หรือแม้แต่งานของคุณกำลังแย่งเวลาและพื้นที่ในชีวิตของคุณไปจากเธอ เมื่อเธอพูดแบบนี้ นั่นคือเธอรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกไม่สำคัญ และอยากให้คุณหันมามองเธอ ให้เวลากับเธอมากขึ้น ไม่ใช่แค่ให้เวลาที่เหลือๆจากสิ่งอื่น มันไม่ใช่การห้ามคุณมีโลกส่วนตัว แต่เป็นการทวงถามว่าในโลกส่วนตัวของคุณ ยังมีที่ว่างสำหรับเธออยู่ไหม เคล็ดลับการเอาตัวรอด อย่าเพิ่งรีบแก้ตัวหรือทำหน้าหงุดหงิดใส่ ให้ลองสังเกตพฤติกรรมตัวเองว่า ช่วงเนี้ยคุณทุ่มเทให้กับสิ่งอื่นมากเกินไป จนละเลยเธอไปหรือเปล่า ลองหาเวลาพิเศษพิเศษให้กับเธอ เช่น ชวนไปเดทเล็กๆ น้อยๆ ช่วยงานบ้าน หรือแค่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบด้วยความใส่ใจ แสดงให้เธอเห็นว่าคุณยังเห็นความสำคัญของเธออยู่ แค่เนี้ยเธอก็ใจฟูละ ข้อที่ 8
อืม หนูอ้วนขึ้นหรือเปล่า
แปลว่า ชมหนูหน่อยสิว่ายังสวยเหมือนเดิม เนี่ยไม่ใช่คำถามที่ต้องการคำตอบตามความเป็นจริงจำไว้เลยว่าคำถามเนี่ยคือกับดักที่มาพร้อมกับระเบิดเวลา เมื่อเธอถามว่าหนูอ้วนขึ้นหรือเปล่า นั่นไม่ได้แปลว่าเธอต้องการให้คุณวิเคราะห์สรีระของเธออย่างละเอียดและตอบมาตามตรง แต่เธอต้องการคำชม ต้องการความมั่นใจ เธอจะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง หรือแค่อยากได้ยินคำยืนยันจากปากคนที่รักเธอ ว่าเธอยังดูดีในสายตาคุณเสมอ ถ้าคุณตอบว่าก็ดีนะ หรือก็ดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะ บอกเลยว่านั่นคือการจุดชนวนระเบิดให้ทำงานทันที คุณจะโดนงอนยาว โดนบ่นเรื่องไม่ใส่ใจ โดนดราม่าไปอีกหลายวัน เคล็ดลับเอาตัวรอด คำตอบที่ถูกต้องเพียงหนึ่งเดียวคือ การชื่นชมและยืนยันความมั่นใจให้กับเธอ ไม่ว่าจะเป็นไม่เลย ยังสวยเหมือนเดิมเป๊ะอ้วนอะไรน่ารักจะตายไป หรือในสายตาพี่หนูน่ารักที่สุดเสมอแหละ พร้อมรอยยิ้มและแววตาที่จริงใจ แค่นี้เธอก็ยิ้มแก้มปรีและปลดล็อกโหมดนางฟ้าให้คุณทันที ข้อที่ 9
หนูไม่ได้อยากได้อะไรเลย
แปลว่า แต่ถ้าได้จะดีใจจนอยากอวดลงสตอรี่ทันที มาถึงคำโกหกสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดที่ฟังแล้วดูเป็นผู้หญิงเรียบง่ายไม่เรียกร้องอะไร แต่บอกเลยว่าเนี่ยคือกับดักแห่งความโรแมนติก เมื่อเธอพูดว่าหนูไม่ได้อยากได้อะไรเลย นั้นไม่ได้แปลว่าเธอไม่ต้องการอะไรจริงๆ แต่แปลว่าเธอหวังว่าคุณจะรู้ใจเธอต่างหาก เธออาจจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆว่า อยากได้กระเป๋ารุ่นใหม่ล่าสุด อยากไปดินเนอร์หรูๆหรืออยากได้ดอกไม้ช่อโต พอลึกๆในใจแล้ว เธอเชื่อว่าคุณจะเข้าใจและมอบสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขได้ โดยที่เธอไม่ต้องร้องขอ และเชื่อเธอว่าการได้ของขวัญที่ไม่ต้องขอ ไม่ว่าจะเป็นช่อดอกไม้เล็กๆ ขนมที่เธอชอบ หรือแค่จำได้ว่าเธอบ่นว่าอยากได้อะไรสักอย่าง แล้วคุณก็หามาให้ นี่แหละคือความโรแมนติกขั้นสุดในสายตาเธอ ถ้าคุณมอบของขวัญที่รู้ใจให้กับเธอได้แล้วก็ เธอจะดีใจจนเนื้อเต้น อยากอวดลงสตอรี่ Instagram Facebook หรือทุกช่องทางโซเชียลมีเดียในทันที เพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าคุณใส่ใจเธอมากแค่ไหน เคล็ดลับการเอาตัวรอดมาสังเกตสิ่งที่เธอพูดถึงบ่อยๆ สิ่งที่เธอเคยบ่นว่าอยากได้ หรือสิ่งที่เธอเคยไปยืนมองอยู่หน้าร้าน นั่นแหละคือเบาะแสสำคัญ การให้ของขวัญโดยไม่ต้องร้องขอคือการแสดงความใส่ใจ และความเข้าใจในระดับที่ลึกซึ้ง และมันจะทำให้คุณเป็นผู้ชายในฝันของเธอไปอีกนานแสนนานจำไว้ว่าเธออาจจะไม่ได้อยากได้ของที่มีราคาแพงเสมอไป แต่อยากได้ความใส่ใจ และรู้สึกว่าคุณเข้าใจเธอต่างหาก เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 9 คำโกหกของผู้หญิงที่ฟังดูแล้วก็ไม่ได้อยากจะหลอกกันตรงๆหรอกนะ แค่เธออยากเห็นว่าเราจะเข้าใจเธอแค่ไหน และจะใส่ใจในความรู้สึกเล็กๆ น้อยๆ ของเธอได้มากพอหรือเปล่า หวังว่าฟังจบทุกคนจะไม่รีบไปไล่จับแฟนสาวตัวเองนะครับ สิ่งที่เราอยากให้ทุกคนทำจริง ๆ คือ ลองใช้ใจฟังดูบ้าง เพราะบางทีคำพูดที่ดูไม่สำคัญนั่นแหละครับ คือเสียงตะโกนจากใจของเธอจำไว้นะครับว่าผู้หญิงอ่ะไม่ได้ต้องการคนเก่ง ที่จะมาแก้ไขปัญหาให้เธอได้ทุกเรื่อง แต่สิ่งที่เธอต้องการจริง ๆ คือ คนเข้าใจที่พร้อมจะอยู่ข้างๆและรับฟังเธอเสมอ วันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ อยากมีแฟนกับเขาเด้